สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะจะพามารับของฟรีค่ะจะเป็นมงกุฎรูปดาวแบบนี้นะคะสวยมากๆแล้วก็อลังการมากๆเลยค่ะชิ้นนี้นะคะทุกคนเขาเนี่ยแจกทั้งหมด 5,000 ชิ้นด้วยกันนะคะนะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีคนรับไปได้นะคะเนื่องจากว่า quest ในตัว map เนี่ยเขายังไม่มีการอัปเดตนะสำหรับ map นะคะที่เขาแจกของฟรีเนี่ยจะมีชื่อว่า Popping Simulator นะคะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะตอนนี้นะคะเป็นเวลา 8:10 น.นะคะซึ่งเราเนี่ยเข้ามาดูใน map นะตอนนี้เนี่ย map นะคะเขายังไม่ได้อัปเดตของฟรีเข้ามานะคะแต่ว่าทางตัวไอเทมเนี่ยเขามีบอกแล้วนะว่าจะมีการแจกนะคะใน map นี้นั่นเองค่ะซึ่ง map นี้นะคะเขาจะมีลักษณะคล้ายๆกับ Pet Simulator นะคะเมื่อทุกคนเข้ามาเป็นครั้งแรกเนี่ยทุกคนนะคะจะได้สัตว์เลี้ยงมา1ตัวนะโดยทุกคนเนี่ยจะต้องมากดกระเป๋าข้างล่างตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็มากดสวมใส่สัตว์เลี้ยงค่ะสัตว์เลี้ยงนะคะเราจึงสามารถใช้งานได้นะแบบนี้นะคะลักษณะการเล่นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Pet Simulator นะคะเพราะงั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะใช้เวลานะคะในการฟาร์มเงินฟาร์มอะไรนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นด่านต่างๆนะคะเราเนี่ยจะต้องเก็บสะสมนะคะเป็นเหรียญทองเนี่ยเก็บสะสมให้ได้ 10,000 เหรียญนะคะเพื่อปลดล็อกนะคะไปด่าน Forest นั่นเองนะส่วนด่านต่างๆนะคะเขาก็จะมีตัวเลขบอกนะว่าจะต้องใช้เหรียญเท่าไหร่นะคะในการปลดล็อกนั่นเองนะคะซึ่งบริเวณนี้นะคะเขาก็จะมีเป็นพวกไข่ด้วยนะถ้าเกิดว่าเราฟาร์มเงินได้เยอะเนี่ยก็สามารถนะคะมาซื้อไข่ตรงนี้ได้ด้วยค่ะนี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าน่าจะเป็นชื่อด่านต่างๆหมดเลยนะคะทุกคนคือมันจะเป็นไข่สำหรับด่านนั้นๆนะคะอย่างเช่นตะกี้นี้เนี่ยที่มันเป็นด่าน Forest นะคะตรงประตูตรงนู้นเนี่ยที่มันเขียนว่า Forest ค่ะมันก็จะมีไข่นะคะด่าน Forest ด้วยนะซึ่งมันนะคะยังไม่ได้ถูกปลดล็อกนะคะซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องปลดล็อกด่านก่อนนะก็คือเดินไปซื้อนะคะเป็นประตูเนี่ยแล้วพวกไข่ตรงนี้นะคะมันถึงจะปลดล็อกให้เรานะมันก็จะมีพวกด่านต่างๆเนี่ยมีชื่อบอกเลยนะคะเป็น Winter นะคะเป็นแคคตัสอะไรแบบนี้นะคะมีบอกหมดเลยค่ะก็ถ้าเกิดว่า quest มีมาแล้วเนี่ยมันอาจจะมาขึ้นนะคะโชว์ตรงมุมใดมุมหนึ่งนะคะของหน้าจอก็ได้นะก็ให้กดเข้าไปดูนะคะแล้วก็ทำตาม quest ที่เขาบอกได้เลยนะคะอาจจะเป็นการปลดล็อกด่านหรือว่าเปิดไข่อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะซึ่งการฟาร์มเงินนะคะก็เอาสัตว์เลี้ยงนะคะไปกดแบบนี้ค่ะนี่นะคะกดจิ้มไปเลยเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะคะก็จะเหมือนทำการฟาร์มเงินให้เรานั่นเองนะคะก็สำหรับการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะก็เป็นประมาณนี้นะยังไงเนี่ยใครอยากได้นะคะก็รีบเข้ามาใน map ค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์แบบไว้ใต้คลิปนี้นะคะรีบเข้ามาฟาร์มเงินกันก่อนได้เลยนะคะคลิปนี้นะคะยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ